วิชาอนุพุทธประวัติ ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วิสาขามหาอุบาสิกา
อุบาสิกาคนสำคัญที่เบิกบานจะเล่าให้ฟัง ตกลงคือใครกันคะ
นั่นสิคะ อยากรู้แล้วว่า
คนนี้ไงล่ะครับ
นี่คือนางวิสาขาเหรอคะ โอ้โห เป็นอุบาสิกาที่งามมากจริงๆค่ะ
ทั้งงามทั้งร่ำรวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว แต่จะพูดให้ถูกต้องเรียกวิสาขามหาอุบาสิกาครับ
มีคำว่ามหาด้วย แสดงว่าท่านต้องยิ่งใหญ่และสำคัญมาก
ท่านมีความสำคัญมากในฝ่ายอุบาสิกา และเป็นตัวอย่างของอุบาสิกาที่งดงามเพรียบพร้อมอย่างหาที่เปรียบได้ยากเลยครับ
ว้าว เล่าเลยค่ะ รินอยากฟังแล้ว
ได้เลยครับ นางวิสาขาเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองพัทยะ แคว้นอังคะ บิดาชื่อว่าธนัญชัย มารดาชื่อว่าสุมนาเทวี และปู่ชื่อเมนทกะเศรษฐี ขณะที่เธอมีอายุเจ็ดขวบ เป็นที่รักของเมนทกะผู้เป็นปู่ยิ่งนัก เมื่อเมนทกะเศรษฐีได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมากกำลังเสด็จมาสู่เมืองพัทยะ จึงได้มอบหมายให้วิสาขาพร้อมด้วยบริวารออกไปรับเสด็จที่นอกเมือง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับพักผ่อนพระอิริยาบถอยู่นั้น วิสาขาพร้อมด้วยบริวารเข้าไปกราบถวายบังคม แล้วนั่งณที่สมควรแก่ตน พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้พวกเธอฟัง เมื่อจบลงก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมดส่วนเมนทกะเศรษฐี เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงแล้ว จึงรีบเข้าไปเฝ้า ได้ฟังพระธรรมเทศนาก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเช่นกัน และกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหมด เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านของตน ตลอดเวลา สิบห้า วัน ที่ประทับอยู่ในภัททิยนครนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถี และพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองราชคฤห์มีความเกี่ยวดองกัน โดยต่างก็ได้น้องสาวของกันและกัน มาเป็นมเหสี แต่เนื่องจากในเมืองสาวัตถีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้น ไม่มีเศรษฐีตระกูลใหญ่ๆ ผู้มีทรัพย์สมบัติมาก และได้ทราบข่าวว่าในเมืองราชคฤห์ของพระเจ้าพิมพิสาร มีเศรษฐีผู้มีทรัพย์สมบัติมากอยู่ถึงห้าตระกูล พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเสด็จมาเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร แล้วทูลขอพระราชทานตระกูลเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ไปอยู่ในเมืองสาวัตถีสักตระกูลหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารได้สดับแล้วตอบว่าการโยกย้ายตระกูลใหญ่ๆเพียงหนึ่งตระกูลก็เหมือนกับแผ่นดินทรุดแต่เพื่อรักษาสัมพันธไมตรีต่อกันไว้หลังจากที่ได้ปรึกษากับอมาตย์ทั้งหลายแล้วเห็นพ้องต้องกันว่าสมควรยกตระกูลธนัญชัยเศรษฐีให้ไปอยู่เมืองสาวัตถีกับพระเจ้าปเสนทิโกศลธนัญชัยเศรษฐีได้ขนย้ายทรัพย์สมบัติพร้อมทั้งบริวารและสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเดินทางสู่เมืองสาวัตถีพร้อมกับพระเจ้าปเสนทิโกศลและเมื่อเดินทางเข้าเขตแคว้นของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วขณะที่พักค้างแรมระหว่างทางก่อนเข้าเมืองเขาเห็นว่าภูมิประเทศบริเวณที่พักนั้นเป็นชัยภูมิเหมาะสมดีอีกทั้งตนเองก็มีบริวารติดตามมาเป็นจำนวนมากถ้าไปตั้งบ้านเรือนภายในเมืองก็จะคับแคบจึงขออนุญาตพระเจ้าปเสนทิโกศลก่อตั้งบ้านเมืองณที่นั้นและได้ชื่อเมืองใหม่นี้ว่าสาเกตซึ่งห่างจากเมืองสาวัตถีเจ็ดโยชน์ในเมืองสาวัตถีนั้นมีเศรษฐีตระกูลหนึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่ามิคารเศรษฐีมีบุตรชื่อว่าปุณณวัฒนกุมารเมื่อเจริญวัยสมควรที่จะมีภรรยาได้แล้วบิดามารดาขอให้เขาแต่งงานเพื่อสืบทอดวงตระกูลแต่เขาเองไม่มีความประสงค์จะแต่งเมื่อบิดามารดารบเร้ามากขึ้นจึงหาอุบายเลี่ยงโดยบอกแก่บิดามารดาว่าถ้าได้หญิงที่มีความงามครบทั้งห้าอย่างซึ่งเรียกว่าเบญจกัลยาณีแล้วจึงจะยอมแต่งงานโหยจะให้หาสาวที่มีความงามครบทั้งห้าอย่างเลยเหรอ ยากอ่ะ
ความงามแบบเบญจกัลยาณีเป็นแบบไหนหรอคะ
นั่นสิ อยากรู้ว่าอย่างเราๆจะเข้าข่ายเบญจกัลยาณีบ้างหรือเปล่า
ฮ่าฮ่ามาลองดูกันครับคำว่าเบญจกัลยาณีมีความงามของสตรีห้าอย่างคือ หนึ่ง เกสกัลยาณังผมงามคือหญิงที่มีผมยาวถึงสะเอวและปลายผมงอนขึ้น สอง มังสะกัลยาณังเนื้องามคือหญิงที่มีริมฝีปากแดงดุจผลตำลึงสุกและเรียบชิดสนิทดี สาม อัฐิกัลยาณังกระดูกงามคือหญิงที่มีฟันสีขาวประดุจสังและเรียบเสมอกัน สี่ ชวิกัลยาณังผิวงามคือหญิงที่มีผิวงามละเอียดถ้าดำก็ดำดังดอกบัวเขียวถ้าขาวก็ขาวดังดอกกันนิกา ห้า วยกัลยาณังวัยงามคือหญิงที่แม้จะคลอดบุตรถึงสิบครั้งก็ยังคงสภาพร่างกายสวยดุจคลอดครั้งเดียว เป็นไงบ้างครับตรงข้อไหนกันบ้าง
สงสัยจะตรงข้อเดียว คือฟันขาว
ถึงจะฟันขาวอย่างเดียวก็ดีแล้วนะฟันขาวแข็งแรง กินอะไรก็ได้สบายๆไง
ยก็นึกถึงแต่เรื่องกินนี่ละจะงามแบบเบญจกัลยาณีได้ยังไงแล้ว
ว่าไงนะในวี
แฮ่ใจเย็นๆครับแล้วทุกคนไม่อยากรู้แล้วเหรอว่าปุณณวัฒนกุมารจะได้เบญจกัลยาณีมาแต่งงานจริงหรือเปล่า
อยากรู้สิคะ
เอก็อยากรู้ค่ะ
งั้นไปฟังต่อในตอนต่อไปเลยครับ